สวัสดีค่ะนักเรียนและครูทั้งต้นทางและปลายทางนะคะรวมไปถึงครูที่ควบคุมอยู่ปลายทางและก็โรงเรียนอื่นนะวันนี้ก็มาพูดกันต่อนะคะ ถึงการเรียนยังไม่จบนะคะ อีกกี่วันนับวันแล้วใช่ไหมคะว่าทำไม หลายๆคนนับแล้ว เอ๊ะอีกกี่วันนะเราจะจบม.3 แล้วจะเข้าสู่ วัยแก่มากกว่านี้คือ ม.4 บางคนก็เรียนต่อสายสามัญสายอาชีพอะไรก็แล้วแต่ที่เราเลือกเรียนกันบางคนก็ ไม่เรียน อาจจะมีปัญหาอะไรมากมาย นะคะเราก็ ต้องทำไมสู้ต่อไปบางคนวันนี้แม้ว่า ไม่มีโอกาสทางการศึกษา แต่ การศึกษา มีคำว่าสายไหมคะ มีไหม ไม่มีนะคะนักเรียน อย่างครอบครัวครูนะครู ก็ครอบครัวครูก็ไม่ค่อย ทำไมไม่ค่อยร่ำรวยสักเท่าไหร่นักเรียน การเรียนทุกคนก็อยากจะเรียนแต่มีปัญหาแต่นะครูนั้นอายุก็ปาไปเท่าไหร่ละ25 26เก็บ เงินทำงานส่งตัวเองเรียนจนถึงจบปริญญาตรี เขาเรียกว่าเวลาเราทำอะไรเองอะนักเรียน มารู้สึกว่าทำไมคะความภาคภูมิใจมีไหม มีนะ นักเรียนถ้าเกิดว่านักเรียนคนไหนเนี่ย เสาร์อาทิตย์นะหลายๆคนอย่างห้องม.3/1 ก็จะมีหารายได้พิเศษ ขายของ เขาเรียกว่าทำงานช่วงที่เรา ปิดเทอมหรือเสาร์อาทิตย์ก็มีครูเคยเห็นนะคะ ที่ Market Village เคยเห็นเพื่อนไหมคะเห็นเพื่อนเราไหมที่ทำงานพิเศษในช่วง เขาเรียกว่าพาร์ทไทม์นะที่เราเรียกกันที่เราคุ้นหูกันนะคะก็ทำงาน เราก็จะรู้สึกภาคภูมิใจในสิ่งที่เรา หาเงินมาได้เอง สำหรับนักเรียนห้อง3/5นี้มีใครที่ ทำงานพิเศษอยู่บ้างคะมีไหม ทำงานพิเศษบางคนรับเพื่อนพิมพ์รายงานมีตะกี้ โคสิตบอกว่า รับงานพิเศษคือรับพิมพ์รายงาน ให้กับเพื่อนที่ ใช้คอมพิวเตอร์หรือ พิมพ์งานช้าหรือพิมพ์งานไม่เป็นเพราะบางคนทำไมคะถนัดแต่ทำไมโหเวลาเล่นเกมนี่ เก่งมากเลยแต่พอเวลาพิมพ์งานก็หาแต่ละตัวมองกดนะคะอันนี้เป็นปกติเลยคนหัวเราะเพราะว่ามันเป็นเรื่องจริง นะคะ การที่ เราจะทำอะไรก็แล้วแต่เขาเรียกว่ามันบางทีมันมีแรงบันดาลใจ หรือ มีคำอะไรก็แล้วแต่ที่เราอ่านแล้วรู้สึก เปิดโลกทัศน์ ให้เรากว้างนะคะแล้วเราก็จะรู้สึกว่าเราอยากจะทำในสิ่งที่เราอ่านนะคะ ครูก็จะมาพูดถึงในวันนี้คือการเขียนคำคม แค่ชื่อก็ทำไมคะคำคม แสดงว่ามันต้องคมกริบเหมือนมีดไหม เขาเรียกว่า มีดจริงๆเราเจอมีดบาดมันทำไมเอ่ยคมกริบมันทำไมมันเฉือนมันเจ็บไหม เจ็บ ถ้าเกิดว่าพูดถึงคำคม เวลาบางทีเราอ่านเนี่ยเรารู้สึกไปถึงไหนคะ เขาเรียกว่ามันบาดใจใช่ไหมคะ เหมือนกับว่า มีดคมๆนี่แหละเฉือนที่หัวใจคมกริบเลย แต่มันเป็นความรู้สึกที่ไม่เหมือนกันเขาเรียกว่าทรมานกายทำไมนักเรียน ทรมานกายมันทำไมกว่า มันมากกว่าหรือน้อยกว่า น้อยกว่าเพราะทำไมแรกๆมันก็อาจจะ ทำไมเอ่ย เจ็บเหมือนโดนมีดบาดไงครูยกตัวอย่างโดนครั้งแรกก็ทำไมคะรู้สึกเจ็บแต่พอสักพักหนึ่งก็ทำไมละ ค่อยยังชั่วแล้วพอพรุ่งนี้ก็เริ่มที่จะ หายจนสนิทแต่เขาเรียกว่าบางที มันบาดไปที่ใจทำไมนักเรียน เหมือนบางคนเกิดความรัก อกหัก โดนเขาหักอกอะไรเนี่ย บางทีมันทำไมคะนักเรียนช้ำใจมากเลยเรียนไม่ได้กินข้าวไม่ได้บางคนมีมากกว่านั้น เอามีดกรีดโดนกรีดใจแล้วยังมากรีดตัวเองใช่ไหมคะนักวัยรุ่นนี่ชอบมากเลย ตรงแขนเนี่ยกรีดกรีดกรีดเป็นรอยไม่สวยอีกนี่คือเป็นสิ่งที่ กระทบตามมา เจ็บใจแล้วยังเจ็บกายอีก เราทำอะไรเราก็ควรที่จะทำไม มี สติ คิด ให้รอบคอบหรืออะไร ตอนนี้นักเรียนม.3 ทำไมเขียนอะไรนะ friendship ประวัติส่วนตัวเยอะแยะไปหมดเลย ก็จะบางเล่มก็จะบอกว่าคติประจำใจ สุภาษิตประจำใจหรือคำคมของฉัน มีไหมคะมีไหมมีหลายๆคนบางคนก็ไม่มีในเฟรนชิพนั้นหรือเล่มนั้นนักเรียนก็เขียนเองนักเรียนก็จะมีอย่างเช่นอะไรบ้าง พระชเราอะไรมีอะไรคะ อะไรที่มันในใจของเราอะ มีไหม ทำวันนี้ดีที่สุดอันนี้รู้สึกเชยสุดแล้วนะบางคนบอกว่าทำวันนี้ดีที่สุด แล้วก็อะไรอีกคะ บางคนก็เขียน อย่างของกิจพนิษศักดิ์นะห้องม.3/3 ว่าครูอ่านแล้ว เป็นอะไรที่ มันฟังแล้วอ่านแล้วมันก็ รู้สึกเหมือนกันว่า เข้าใจหามาเข้าใจคิดหรือไปลอกมาอะไรก็แต่บางคนก็คิดเองนะคะหรือทำวันนี้ เพื่อ วันข้างหน้าใช่ไหมคะเรามีไหม เรามีว่าอะไรคะ อะไรนะดี ดีชั่วอยู่ที่ตัวทำ สูงต่ำอยู่ที่ทำตัวนี่อย่างนี้ก็จะมีความรู้สึกว่า เป็นหลักพูดง่ายๆว่าเหมือนเป็นอะไรของเราอะที่เราใช้ในการดำเนินชีวิตของเราถูกไหมคะ หรือว่าความพยายามอยู่ที่ไหนความสำเร็จอยู่ที่นั่นคนเราต้องมีความพยายามคนเรามันต้องมีอะไรอยู่ในใจ หรือบางคน อกหักมาเยอะความรักและน้ำตาคือปริญญาของวัยรุ่นอย่างน้อยเราก็รู้จักคำว่าอกหักมันเป็นยังไงอะไรอย่างนี้อันนี้เขาเรียกว่า ตามวัย ของเราหรือลักษณะการคิดไม่เหมือนกันนะคะ วันนี้เราก็จะพูดถึงการเขียนคำคมและนักเรียนเมื่อเรียนรู้ไปแล้วนักเรียน ครูอยากให้นักเรียนนั้นเขียนได้เองด้วยความคิดของตัวเองหลายๆคนอาจจะทำไมไปลอกเขามาอู่ชอบ ลอกมาเป็นของเราแต่เมื่อเรียนวันนี้แล้วนักเรียนต้องสามารถนำไปใช้ได้จริงคิดเอง อันดับแรกเราก็ต้องมีจุดมุ่งหมายก่อนว่าเราจะทำอะไรนะคะเอามาดูสไลด์กันเลยนะคะ การเขียนคำคมนะคะ วันนี้ คำคมเนี่ยอ่านแล้วต้องรู้สึก มันลึก ไปข้างในใจเลยแล้วก็ให้ข้อคิดเป็นแนวทางเป็นหลักอะไรก็แล้วแต่ในการดำเนินชีวิตของเรา ไม่จำกัด มาดูสาระการเรียนรู้นะคะ ผ่านนะคะ การเขียนคำคมเป็นการสื่อสารโดยการเขียนที่ผู้เขียนต้องรู้จักเลือกใช้ถ้อยคำให้มีความหมายลึกซึ้งและสื่อข้อคิด และก็ โลกทัศน์แก่ผู้อ่าน โลกทัศน์ ทัศน์ถ้าเกิด เอาไม้ทันฆาตออก หมายความว่าไง จะอ่านว่ายังไงใส่สระ ลงไปทัศนะ ทัศนคติถ้าเกิดว่าเติมคติ สมาธิ ต้องทำไมมีสระไหม มีไหม ไม่มีเหมือนกับศิลปะเฉยๆมีไหมสระ มีไหมคะ ศิลปะมีสระไหม ถ้าเกิดว่าศิลปะศึกษา ไม่มีนี่เนี่ยครูอยากจะบอกว่านักเรียนเห็นคำอะไรก็แล้วแต่ให้นักเรียนรู้จักสังเกตคำด้วย อันนี้โลกทัศน์ ทัศนะ ความหมายเดียวกัน แค่ว่าเราอยากจะอ่านนะหรือเปล่า หรือว่าคำนั้นมันไปสมาร์ทกับคำอะไรความคิด ต่างๆที่เกี่ยวกับ การมีชีวิตอยู่ในสังคมมีชีวิตในโลกอะ ความคิดที่เกี่ยวกับโลกใช่ไหมคะถ้าเกิดแปลตามตัวเลยนะคะไอ้โลกนั้นมีอะไรบ้างล่ะเยอะแยะมากมายเลยการดำรงชีวิตการร่ำเรียนสังคมอะไรอย่างเงี้ย คือมันกว้างไงคะแล้วมันก็แยกย่อยออกไปอีกนี่ครูอธิบายให้นักเรียนเห็นว่า คำในภาษาไทยไม่ยากเพียงแต่ว่านักเรียนต้องรู้จักสังเกตเท่านั้นเอง เอามาดูผลการเรียนรู้ที่คาดหวัง ผลการเรียนรู้ที่คาดหวังนะคะ เขียนคำคมได้นี่แหละ ที่ครูบอกตอนต้นแล้วว่า ครูหวังว่าอยากให้นักเรียนนั้นเขียนคำคมให้ได้ เรียนแล้วนักเรียนอย่าไปลอกของเขามา แต่งเองคิดเองไม่ใช่ว่า เขาเรียกว่าคนเรามันต้องมีแรงบันดาลใจไง จุดมุ่งหมายเราอยากจะทำอะไรมันก็จะเป็นแรงบันดาลใจให้เราเขียนออกมาได้ อย่างชัชวาลเนี่ยครูคิดว่าน่าจะมีแรงบันดาลใจในการเขียนคำคมเป็นอย่างดี คนเรามันจะมีแรงบันดาลใจไง จุดประสงค์การเรียนรู้นะคะ ข้อแรกอธิบายลักษณะของคำคมได้ คำคมเป็นอย่างไรจะมีอะไรบ้างที่เราคำคมคำขวัญคติสอนใจสุภาษิตสำนวน เหล่านี้นักเรียนคิดว่าคล้ายกันไหม คล้ายไหมคะ คล้ายคำคมที่นักเรียนเห็นอยู่ประจำอยู่ประจำอยู่ช่องอะไร ช่องอะไรคะ ทีวีช่อง3นะคะเราก็จะ ส่งไปมีโรงเรียนวังไกลกังวลส่งไปบ้างไหมคะมีไหม ยังไม่เกิด ดังนั้นเรียนวันนี้เราก็ทำไมใช้ความรู้ส่งไป ข้อที่2เมื่อนักเรียนอธิบายลักษณะได้แล้วนักเรียนก็จะต้องวิเคราะห์กลวิธี การเขียนคำคมได้วิเคราะห์นี่มาลึกซึ้งนะ เราต้องอะไรหลายๆอย่าง ผ่านนะคะ ต่อไปมาดูข้อที่3 3เขียนคำคมได้ 4ที่ขาดไม่ได้เลยนักเรียนต้องมีมารยาทและนิสัยรักการเขียน ถ้าเกิดนักเรียนไม่รักการเขียนนะขี้เกียจเขียนขี้เกียจอ่าน ขี้เกียจเรียนทุกอย่างขี้เกียจหมดเลย แสดงว่านักเรียน เริ่มละ ผิดปกติอะไรสักอย่างหนึ่ง เป็นโรคอะไรคะ โรคขี้เกียจเรียนโรคอยากมีครอบครัวแล้วไม่อยากจะคิดอะไรให้มัน หนัก สมองเป็นเด็กเป็นเล็ก อายุเท่านี้แก่ขึ้นทุกวันทุกวันดังนั้นฝึกคิด ให้สมองมันพัฒนาอยู่เสมอ เดี๋ยวจะต้องมาดูตัวอย่างคำคมกันบ้างว่าอันไหนเป็นยังไงเป็นอย่างไรเพราะเดี๋ยวครูก็จะมีกิจกรรมให้ทำ